อาจารย์นะคะ ให้อันมงคลนะคะ
นะโมพุทธายะ เรียกทรัพย์สินเงินทองมหาศาล เป็นแสนเป็นล้าน ร้อยล้าน พันล้าน
ใช่
ล้าน ยกมาเกิด นี่ เที่ยง มา มา ผู้ที่สองมา
ร่ำรวย ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ
โอ้ย อย่ากุ้มใจ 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 ชีวิตนี้อย่ากุ้มใจ แหม มันต้องเอา อย่ากุ้มใจ
เป็นจังใด มันบ่มีหาเงินหาทอง
ด้วยนะโมพุทธายะ เพียง
เพียง
เอา คือบ่เห็นเฮาซะ
มา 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 มาสักคน มาสักคน มือมา มือมา
ถอยหลัง ถอยหลัง
มานิโน เยนะ เยโน สิทธิ สิทธิ
เอาไว้ให้
เสริมบารมี ค่ะ
ติดต่อ อบจ. บ่ได้เดี๋ยว
ได้ของดีด้วย ได้ลูกแก้ว ลูกแก้วเงิน ลูกแก้วทอง
เปิดลาภ เปิดบุญวาสนา เปิดชะตา เปิดชีวิตที่คิดใหม่
เราย้าย
นะโมพุทธายะ ทำได้
มันเอาลูกไปแล้วจะไปถ่ายรูปเด้อ
สตรีทั้งสองท่านนะคะ สตรีทั้งสองท่าน คนละหน่วยงาน เชิญค่ะ
มาได้ บ่ได้เจอไม่ไปง่ายนะ
มาแบบนี้ได้จังได๋
ได้ของดีด้วย ของดีเหมือนกัน
สองมือ สองมือ นะโมพุทธายะ
หนูได้ลูกแก้วเงินกับพระสมเด็จ
อย่าสงสัย จงมีศรัทธา บ่ได้เฮ็ดเล่น
จะอีกว่า
จะได้เจอผู้มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระเป็นเจ้า เป็นผู้ทรงศีลเด้อ ไวๆ นี้เด้อ สาธุ มา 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 อีกคนหนึ่ง
มีแต่ต่างประเทศ เวียดนาม แรกเวียดนาม เป็นลาวนี่มาหลาย มาหลาย ตอนนี้ก็มาให้ ลาวน้อย ผัวเอาเงิน ซื้อตุ๊กหูหมีมันเต็มมันก็ตัวไฟอีก
สาธุ
สวัสดีครับ
เอา คัด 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 ส่งมา ส่งมา เดี๋ยวตัดต่อให้